ปกติก็บุคคลที่จะหนีนรกได้มีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่ง มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตาย แต่ได้ว่าความตายมีเวลาแน่นอนไม่ได้หาไม่ได้แน่นอน อย่าคิดว่าแก่แล้วตายมันก็ไม่แน่ อาจจะตายเสียวันนี้ก็ได้ไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจว่าตายคราวนี้ไม่ขอไปอบายภูมิทั้งสี่แน่ จุดที่จะไปจุดเดียวคือพระนิพพานตั้งตรงไว้เลย หลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง คือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ แล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่ง ก็ซ้อนเข้ามาได้ความดีก็คือมีศีลห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้สมเด็จพระมหา